ประเด็นไง
ว่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะได้มามาถ่ายงานตรงตรงอื้อจือเหลียงใช่ไหม
อ่า
ยำลูกชิ้นใช่ไหมที่ดีมากอะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บฉันต้องเดินไปจ่ายเงินที่แบงก์
เลยแป๊บนึงครับ
อ่า
ฉันก็แต่งแต้จากตรงอื้อจือเหลียงเนี่ยเดินซึ่งจริงๆแล้วมันทะลุข้างหลังก็ได้นะโง่เองนะก็เดินอ้อมอย่างเงี้ย
เป็นเหตุไงบุพเพ
เอออ้าว เจอร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
มู๋มู๋เหรอ
หมูหมู
ใช่เป็นชื่อร้านที่มีไม้จัตวาเยอะที่สุดในโลกเลย อ้าวปรากฏว่าหันไปมองข้างนอกอุ๊ยตายแล้ว พ่อค้า
อืม
คอนเสิร์ต ดี
อ๋อที่ไปนานๆนี่คือหยุดรอยืนอยู่ยืนดูอยู่
แกรอนานเพราะฉันต้องไปหลายแบงค์มากเว้ยฉันต้องเริ่มจากนู่นธนาคารอสุจิ
อืม
โอ้ก็เลยได้เจอคนนี้น่าจะดี
ค่ะ
เอาเข้าจริงก็ก็เคยรู้จักกันมาก่อนเออ
อ๋อเหรอ
ก็ประจวบเหมาะเวลาเหลือนะคะก็เลยพามาทำความรู้จักกับพ่อค้าอีกหนึ่งท่านในวันนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมู๋มู๋
เดี๋ยวก็ หล่อนเชฟปาก
ฮะ
กล้องจับหน่อยเชฟปากหน่อยก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวมู๋มู๋
ใครจะใครจะมาถามชื่อร้านนี้ต้องแบบสมมติไปร้านข้างๆคุณพี่คะคุณพี่รู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวมู๋มู๋ไหม
ไม่เหมือนจ้า
ยังไง
ก๋วยเตี๋ยวหมูหมู ไม่ใช่มันใช้ เอ็ม มันใช้ตัว ยู ไง
เออ
มันเลยต้องมีแบบอิวนิดนึงอ่ะ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมูหมู
ฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาร้านข้างๆดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย
หมู
อ่าไหนไหนไหนพ่อค้าขอเชิญมาดูหน้าดูตากันหน่อย่
ใช
ใหม่ ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ป้องกันจุดขาว ปิดจุดเสี่ยงฟันผุ
โอ้ ประกอบ
อ่า
เมื่อไหร่จะได้รับบทนำของเขาสักทีล่ะ
โถน่าสงสาร
ประกอบเขาไปเรื่อยเลยเนาะตายละ
น่าสงสารอืม
น่าสงสาร เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไม ทำอะไรจ๊ะ
เอาไปใส่ในรายงาน
หรอ
ใช่มันต้องมีภาพประกอบด้วย
อ่ามาแล้วชนะเลยค่
อ่
นี
ะนี่
า
่
คุณพ่อค้าของเรานะคะสวัสดีค่
อ่า
สวัสดีค่ะ
ะรบกวนแนะนำตัวให้ชาวไทยไทยรู้จักกันหน่อย
อ่าอ่าผมชื่อพลพงษ์เพียงมะเริงครับชื่อเล่นชื่อต้นครับผม
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นส่วนในร้านของก๋วยเตี๋ยวมู๋มู๋ครับ
ค่ะ
ค่ะ นี่เมื่อกี้ผ่านมาเนี่ยเมื่อกี้ผ่านมาช่วงที่โอ้โห
อืม
คนเยอะ
คนแบบแน่นขนาดมากเหมือนกับมี
ใช่
อีกหนึ่งมวลมหา
อ่าประชาชน
ประชาชาวออฟฟิศ กินอยู่ตรงนี้
แห่แหนมา
ขายดีอย่างนี้ทุกวันเลยเปล่า
ทุก
อืม
คุณต้น
วันครับทุกวันครับถ้าเกิดแบบถ้าเกิดเพื่อนมาในประมาณสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงนะไม่เจอผมแน่เ
เหรอฮะ
ฮะ
เออ
พราะผมจะวิ่งดูแลลูกค้า
อ๋อ
เออ
ครับ
อ่ะสูตรก๋วยเตี๋ยว
เออ
ท่านได้แต่ใดมาคะ
สูตรก๋วยเตี๋ยวก็จะต้องเป็นของ
อ๋อช่วยช่วยมีคำว่าก่วยด้วยนะคะ
สูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือเป็นสูตรที่พี่ที่เป็นเอ่อพี่ที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ย
สวย
ฮะ
เขาเขาเขาเป็นสูตรของเขามาเองครับแต่เรื่องสูตรเนี่ยผมไม่ได้อะไรเท่าไหร่
ฮะ
อ่าอ่า
คือผมก็แค่มา
ฮะ
อ่า
ช่วยดูแลด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นสูตรของเขาแล้วคืออย่างก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ดยเฉพาะ
อืม
ลูกค้าก็จะชอบ
ฮะ
อีกอันหนึ่งที่เป็นสูตรเด็ดของเราคือวัตถุดิบของเราทุกร้านที่ร้านนี่คือทำใหม่วันต่อวันครับอย่างเช่นพวก
อ๋อ อ๋อเหรอเออ อืม
อ๋อ
ถั่ว
ค่ะ
พวกน้ำยำพวกพริกพวกนี้เราทำวันต่อวันจะไม่มีมาค้างคืน
ฮะ อ๋อเหรอทำใหม่หมดเลยหม้อนี่ก็เชื่อมเมื่อเช้านี้เอง
คือคั่วถั่วใหม่ อ่าได้
ออกนั่งยืนออกเหล็กให้มันใหม่สดเสมออ๋อ
ประมาณนั้นแหละครับ
แล้วถ้าถั่วมัน
แก
อืม
เราเคยถั่วเหลือแล้วก็ไปขายต่อให้กับแขกแขกใครแบบ
อืม
คนละถั่วหรือเปล่า
ไม่มีเหรอ
ขายนี่ก็ได้
อะไรนะ
คนขายไอติมกะทิสด
อ๋อ
โรย
นู่นเลยตรงนู้นมา
โรยถั่วหน่อย
เปิดมาสองปีแล้วเป็นยังไงคะแบบเราเห็นลูกค้าอืม
ครับ ลูกค้าจะเต็มทุกวันครับ
ฮะ
ค่ะ
จะเต็มทุกวันส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งสาวทำงานออฟฟิศทั้ง
ค่ะ
เอ่อเด็กที่เรียนอยู่ที่ดุสิตก็จะมาทานที่
อ๋อ
อ๋อ
นี่กัน
ค่ะค่ะ
อ๋ออ๋ออืม
ครับผมก็จะ
เด็ก
อืม
เป็นเวลา
ที่เขาเรียนกอร์ดองเบลออยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเขาไม่กินอาหารทั้งในโรงเรียนเขาล่ะ
เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเรียนอาหารเดี๋ยวเขาทำยังกินไม่ได้ก็เลยก็ทำทำกำลังแบบนวดขนมปังอบเสร็จอุ๊ยมากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
<laughs> ไม่เรียน อ่าใช่ใช่ง่ายดีง่ายดีครับ
โอ้ยย้ายมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างงี้
เพราะว่าครึ่ง
ผมครับ
อืม
เช้านี้ก็เรียนซอยหอมเรียนซอยหัวหอมใหญ่ก็จะมีหัวหอมใหญ่แบบกอง
<laughs> ค่ะ
เยอะเยอะ
พะเนินก็อาจจะ
มันก็
เยอะเยอะ
เบื่อ
ต้มซุปก็ไม่ไหวอืม
ใช่ก็จะเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศเป็นหลัก
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ใช่ไหมตรงนี้
เป็นหลักเป็นหลัก
อืม
อ่ะ
ครับก็มีเพื่อนเพื่อนมาทัก
เปิดมาต้อง สองปีครึ่งต้องมีเรื่องราวอะไรมากมาย
เอ
มันก็
แล้ว
อ
จะมีเรื่อง
มีเรื่องอะไรแปลกๆบ้างไหม
แปลกๆก็คือลูกค้าเหวี่ยงกับวีนะ
หรอหรอนั่งเหวี่ยงเรื่องอะไรฮะ
เหรอ
ก็จะแบบว่าอุ้ยอาหารช้าทำไมได้ช้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบเราก็จะบอกว่าพี่ใจเย็นนะครับก็คือผมก็อยากให้ได้เร็วๆแต่
ค่ะ
เออ
ว่าเกิดผมทำได้
อืม
เออ
เร็วกว่านี้
ฮะ
ผมก็จะจัดการให้ก็ใจเย็นๆอยากกินอาหาร
อ่า
อืม
อร่อยต้องใจเย็นๆ
ค่ะค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะได้รอยยิ้มกลับไป
อ่า
เป็นคนดีจังเลยนะเพราะถ้าเป็นก๊อตจินะมีลูกค้ามาเหวี่ยงอย่างนี้นะนางแกะเนื้อตีนที่ตายอ่ะโรยแบบต่างประกอบไปแล้วนะยะฉันบอกให้เลย
ใช่ ฉันว่า
ตาปลานี่นาง
ฉันว่าไม่จริงแต่หลังบ้านนะต้องมีห้องเงียบห้องหนึ่ง
<laughs> ไปกรีดนะ
เอาไปวิ่งเข้ามา
พร้อมกับหมอนอย่างนี้เหรอ
ไม่ไหวแล้วอย่างนี้
เคยมีลูกค้ามาสั่งเออเกาเหลา
อืม
ใส่เส้นเล็กไหมคะ ยังไงฝากไว้นิดนึงสำหรับพวกดารานะคะนักแสดงแบบหลายๆคนนะคะเวลาสั่งเกาเหลามาทานเนี่ยต้องรู้จักระมัดระวังดูแลนะคะเพราะฉันเห็นพาดหัวชมพู่ปัดเกาเหลา
ค่ะ อืม ทำไม
อ๋อ
เออมากกี้หรือว่า ปุ๊กลุกปัดเกาเหลาเอมมี่อย่างเงี้ย
อืม
ทำไม ทำไมดาราถึงจะไม่ดูแลชามเกาเหลาของตนเอง ไม่ชอบก็ไม่ต้องสั่ง ไม่ได้ไปปัดแล้วมันก็หกเลอะเทอะไปหมด
เออ
คนที่เขาทำเขาจะคิดอย่างไร คนบ้านะอ่ะ เมื่อกี้เราผ่านเรื่องลูกค้าสายวีนลูกค้าสายเรื่องเยอะไปละมาลูกค้าสายแบบ
อืม
แอลเอิน
อ่า
สายสนอกสนใจ
อ๋อ
สายแบบอยากได้ไปครอบครองอะไรเงี้ยคุณต้นเจอบ่อยไหม
ก็เจอเจอนะครับเจอเจอเจอก็ส่วนใหญ่ก็
หรอ
จะไม่ค่อยอะไรเหมือนกันนะผมก็สบายสบายครับ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราแยกเราแยก
มาแอลแอล
เราแยกเป็นประเภทประเภทดีกว่า ผู้หญิงก่อนเวลาผู้ผู้หญิงเนี่ยเขาเขามีลักษณะการม
อืม
อื
า
มถ้าผู้หญิงอะมีมีลูกค้าผู้หญิงบางทีก็ถามก็แบบเออน่ารักดีนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ้าวตาย
อ่า
แบบว่า
ละ
เออหน้าเหมือนใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะ
เออ
อ๋ออ๋อ
มีด้วย
แล้วนั่น
อ๋อ
แล้วก็
เหมือนค่ะนึกนึกความคล้ายวินัยไกรบุตรเหมือนกันนะ
ใช่ไม่ใช่ไกลบุตร
ว่าทำไมฉันหวั่นไหวนั่งตัวสั่นอยู่
<laughs> วินัยไกรบุตรอืม
ไม่ใช่ไกลบุตร
เออ
ค่ะ
อ่าสาวๆก็จะมาอ่า
นะครับสาวๆแล้วอย่างอย่างเป็นเอ่ออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบก็จะมาคุยทักทายบอกเอออยู่ตรงนี้เหนื่อยไหมครับอะไรอย่างเงี้ยก็บอก
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ๋อ
บางทีก็เออดูหุ่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ผมก็บอกอ๋อผมดูแลร้านก๋วยเตี๋ยวเลยหุ่นดีครับก็เดินไป
อืม ค่ะ
อ๋อ
เดินมาอะไรเงี้ยเป็นการ burn ไปในตัว
อืม อ๋อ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 
<laughs> ก็ส่วนหนึ่ง
อันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มเหนื่อยไหมครับด้วย
<laughs>
เมื่อกี้กลุ่มสาวๆนี่กลุ่มออกสาวอันนี้ออกกลุ่มออก
สาว
เหนื่อยไหมครับนี
สาว อืมเห่นื่อยไหมครัช
<laughs>
เหนื่อยไหมครัช
แล้วเป็นสายหนุ่มๆเลยค่ะ
อืม
หนุ่มๆเหรอครับหนุ่มๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยิ้มอย่างเดียวครับ
เออ อ๋อเห
อ่าอ่า
ยิ้มแล้วก็ทักทายอะไรเงี้ยบอกว่า
รอ
ยังอายนิดนึงไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมาย
ใช
อ่า
อ่าแต่ว่าแอบ
่
ยังไง
มาทุกวัน
ใช่
อืม
เออ
ใช่ก็จะเจอทุกวันเนี่ยก็มาเจอแล้วก็
อืม อืม
ก็จะ
ค่ะ
จะเป็นแบบเออเราก็รู้ว่าเขากินอะไรอะไรอย่างนี้ผมก็จะจำได้บางทีลูกค้าบางคนมาเนี่ยผมก็ที่เป็นลูกค้าประจำก็จะแบบเออวันนี้กินวันนี้
อ๋ออ๋อ
อ๋อจำได้ด้วยเหรอฮะ
กินอันนี้จำได้ครับจำได้
อ๋อดีจังเลย
อ๋อ
ก็
ใช่
สายลูกค้าหนุ่มๆก็จะมาสายยิ้มเฉยๆแบบนี้
ฮะ
<laughs>
เออเดี๋ยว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  หนุ่มอะไรเนี่ย
อะไรนะ
หนุ่มอะไรยิ้มอย่างนี้ หนุ่มเสกหรือไม่นะ คนบ้าแล้วนะ เออ
นี่
เธอดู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 
อร่อยนะไม่ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยอ่ะ
ใช่ถ้าไม่ใส่ชามมายังอร่อยเลยนะ
คือกรอบคืออย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะสุดท้าย ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมู
หมู
อ่า
ไว้กับชาวเรือเที่ยว
หมู
หมู
ไทย
ก
หมู
หน่อยอืม
็ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับยินดีต้อนรับครับอ่าก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณเอ่อจริงๆก็ประมาณแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับช่วงเร่งด่วน
ค่ะ
มายังไงมายังไงมันอยู่ตรงไหนคะ
มายังไงก็คือร้านเราจะอยู่ตรงเอ่อตรงทางที่จะไปโรงแรมดุสิตธานีครับตรงข้างสะพานไทยเบลเยียมอะครับ
ค่ะ อ่า
ก็คือร้านจะอยู่ข้างๆเลยเดินมาก็จะเป็นป้ายของเราเลยครับเป็นหมูหมู
อ่าเพื่อเป็นการตอบแทนนะคะคุณพ่อค้านะคะที่แนะนำนะคะอาหารดีๆให้
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับเรานะคะเรามี gift set จากยาสีฟันซิสเตมามอบให้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นสูตรใหม่นะคะสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์นะคะสามารถช่วยป้องกันจุดขาวขุ่นที่เป็นสาเหตุของโรคฟันผุได้ด้วยค่ะ
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ